ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้
ถึงพื้นแล้วมาที่รถ ยังตายแบบเฉยๆงงๆ
ตามสัญญานะ จาก map อันนั้น
โอเคไม่เป็นไรช่างมัน
เวดบอล
เริ่มใหม่
นั่นเอง
ง่ายที่สุด
ผมก็กำลัง
สะบัดเชยเฮ้ยรถคว่ำ
ดูไอ้มาร์กนะ
คว่ำแบบลั่นเลยเฮ้ย
ทุกคนอยากดูมุมกล้องไอ้มาร์กไหม
เอา
ไปดูมุมกล้องไอ้มาร์กกันทุกคน
โอเค คว่ำมาแบบใจเย็นนะ นี่ขนาดมาแบบใจเย็นนะเนี่ยยังคว่ำยังหงาย
ดูทุกคน
เฮ้ยโอ้โหเจอบ่อยจังเลยล่ะ
เอาตายหนึ่ง
เอาอีกไหม
เวดบอลนั้นทุกคน
เอาดิ
ผมก็ไม่ได้เทพนะผมมี skill ประมาณนี้
ไม่มีปัญหา แต่ว่าเรามีปืนเหลือแค่กระบอกเดียวนะเราจะ
มันก็
ตาย
ไม่
ไม่กลัว
เรียบร้อยจ้า
ได้เทพเท่าไหร่นะ
ก็น่าจะเหลือแค่ปืนทองนะ
มาร์กไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ใช่ไหม
ตายหมด
มาซูมก่อนซูมก่อน ปึ๊ดตาย
ก็ตอนนั้นก็
ในตาย
ปึ๊ดตายไหม
เทพอยู่นะตอนที่อยู่ไอเซิร์ฟนั้นก็เทพอยู่แต่เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยเทพ
ตาย มา แวมไพร์ แวมไพร์ปึ๊ดสองสาม
มาร์กตายแล้วเหรอ
โอ้โหสามเอง
ตายแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยปืนทองมันเติมกระสุนไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ทันจังหวะตายแล้ว
น่ามันมีคนที่ขายเพื่อนพวกเราด้วย
ใช้ใส่ไปในกระเป๋าเสร็จแล้ว กระสุนก็ไม่ขึ้น
ไอ้ดาไอ้ที่คนอยู่บนต้นไม้อะ
เราก็เลยต้องใช้แบบประหยัดนิดนึงไงทุกคน คิดดูว่าเดี๋ยวเราต้องไปผ่าน 25,000 หรือว่าเครื่องยนต์แวมไพร์มันมีคำสาป
มันใ
เอ้ย
มันก็เลยทำให้รถคันนี้เรานั้น
ส่เขาคล้ายๆเพื่อนพวกเราเลย
ไหน ตกสะพานตายเปล่าหรอกจริงๆพี่ขับก่อนเอง
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
คือรถมันไหลเร็วไงทุกคนมันเบรกไม่
ด่านไหนด่านไหนดีด่านไหนดี
อันนี้แหละนี่แหละนี่
ค่อยอยู่คันเนี้ย คือความเร็วมันไหลมากๆอ่ะมันไหลเลย
ปุปนัส
เหมือนพี่จะลืมเอาอะไรมาสักอย่าง
เออรับปุปนัส
เอาไม่ได้เอากล้วยมานี่นะ โอ้ยดีนะเราไม่ได้คว่ำอ่ะ รถคว่ำนี่เริ่มใหม่แล้วนะ
เอาริปเปอร์ดีกว่า
คือพี่ซีเรียส จะให้เริ่มใหม่วันละกี่รอบนะ
ริปเปอร์
ลิปโป
ไป
ลิปโปลิปโปลิปเปอร์
ทีนี้ห้ามตกสะพานแล้วนะรอบนี้ อุตส่าห์มีมีดเงินมีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะติดเครื่อง
ตื้อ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตกใจหมดเลยอ่ะอ้าวอ้าวริปเปอร์ได้ริปเปอร์แล้ว
น้ำมันหมด แล้วค่อยเปลี่ยนค่อยใช้
อันนั้นมันคน AFK ไว้นาย
ตอนนี้ก็ใช้น้ำมันเดิม
ได้ริปเปอร์หนึ่งคิว
เดิมน้ำเดิมเหมือนเดิม ดูว่าเดิมๆเลยไม่เติมเพิ่มเนี่ยถึงไหม15,000เอาละเข้าใกล้สะพานแล้วเราต้องชะลอนิดนึง
ขอบคุณนะครับที่เค ตื้อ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 นายเอ๋เราวิ่งเร็วไหม
รับ
รอหน่อยรอหน่อย
นายเอ๋เราวิ่งเร็วกว่าปกติไหม
เบานะ เบานะแต่ยัง160อยู่นะ
นายก็วิ่งปกติ
โอ้โห มันเบาจริงๆเนี่ยอ่ะคล่อมไปอันแรกคล่อมก่อนอันที่สอง
ไม่เราไม่ได้วิ่งปกติ
เราเห็นนายวิ่งปกติ
ชิดขวาชิดขวา ชิดขวาแล้วชิดซ้ายนิดนึง
เราวิ่งเร็ว
ชิดซ้ายแล้วขึ้นตรงๆ
เราเป็นริปเปอร์เว้ย
รอดเฮ้ยโทโบคาอีกแล้ว ไม่มีปัญหาอีกแล้ว เหยียบเลยได้ไหมหมั่นเขี้ยวเหลือเกิน
นายเราขึ้นมาบนเสาได้แล้ว
ยังอยากให้มันมี damage อยู่นะอยากแบบเหยียบ
ได้ไงวะ
เราไม่ได้ใช้ skill กระโดดนะเราใช้ skill dash ไอ้เหี้ยนี่
แล้วมันมี damage แต่เขาไม่ยอมใส่เข้ามา
What
ยากเหมือนกัน
the heck
คือแบบชนมันมี damage แหละแต่มันนิดเดียวใช่ไหม คือแบบอยากมีรถใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะมี damage แบบเหยียบ
ทุกคนไปดูมุมกล้องไอ้มากัน
กูตายแล้ว
ซอมบี้ได้
เอาตายแล้วเหรอ
อะไรแบบนี้มันจะแบบโอ้โหสุดยอดเร้าใจมากๆนี่เราขับมายังไม่เจอกลางคืนนะ
ดูคนนี้สิคุณ อุ้ย
เฮ้ยเราแค่แบบหนึ่งพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี
อีกคนหนึ่งชนะนะ
skill
เอาชน
ใหม่ของกู
โอ้ย1คูณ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 1นี่มัน1คูณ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  1
ล้ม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 
skill ใหม่
รีบนะเอา1คูณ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  1
ขอ แค่แก
กูก็เรื่องเนี่ยคน
ไม่ติดบั๊กล้อเบี้ยว
หนึ่งแล้วน่ะ
1คูณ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 1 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
ล้อเบี้ยว เรียบร้อย ล้อเบี้ยวแล้วพี่
1
skill ใหม่ skill ใหม่
มันล้มเฉยๆเอง
นี่ทุกคนผมจะมารีวิวนะ
อะไรวะ
ตัวนี้ทุกคน
ยังไม่ทำอะไรเลยล้อเบี้ยวแล้วอ่ะ
รีวิว skill ใหม่ด้วย
เหนื่อยใจ
มันมีเยอะ
อ่ะมีเงินปา
มันเป็นการอัปเดตนะโอ้
เรื่อง skill ใหม่เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เริ่มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเหมือนกัน
แหลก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 มากแหลกมาก
คือ
ใหม่
พี่จะบอกว่า
นี่นะทุกคนโอ้โหอย่างเท่เลย
กิ้งปุ๊บติดบั๊กเลยบางทีชน
อะไรวะ
อย่างเท่
เสาไฟกิ้งปุ๊บติดบั๊กเลย
ยังไม่มายังไม่มากูแค่
มา
skip cutscene
หลายรอบมาก
แล้ว
หมายถึงหลายรอบมากๆที่ไม่ได้อัดลงมาให้ดูนะ
มาแล้วมาแล้ว
คือติดบั๊กทุกรอบเลยอ่ะ
skill skill
ล้อคือแบบชนสะกิดนิดสะกิดหน่อยเนี่ย
skill ไหนได้วะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ผมเคยอัดคลิปไปแล้วนะทุกคนครั้งหนึ่งอะแต่ตอนนั้นผมแตก
เนี่ย ขึ้นมา เอออันนี้คนติดบั๊กพอเคลี้ยงปุ๊บพลิกรถขึ้นมา
เออ
เฮ้ยไอตอนนี้ก็แตก
สลับสลับกันไปสลับกันไปอยู่เงี้ย
บราบราบรา บราบรา
เคลี้ยง
ทุกคนดูมุมกล้องไอ้มาร์คกันนะ
ล้อติดบั๊กอีกแล้วเห็นปะ
บรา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 
เรียบร้อย เนี่ยคือ ถ้าล้มเมื่อไหร่ปุ๊บ
skill
ติดบั๊ก
เฮ้ยนาย skill อะไรอะ
ต้องลองเรื่องล้อก่อนนะ
skill อะไรไม่รู้ไม่ง 4,000
ภารกิจเอาปืน RPG ไม่ใช่
ไว้
RPG
skill อะไรอะ
ไว้
มัน
ถล่มหมู่บ้าน
ข้างหลัง
สำเร็จนะ
skill อะไรไม่รู้
skill 4,000มันเป็นรูปร่างยังไงเหรอ
รู้สึกท้อกับรถติดบั๊กเหลือเกินโอเค
มันเป็นรูปร่างแบบเป็นรูปร่างแดดอะ
ไปละ สวัสดีครับทุกคน
เป็นรูปร่างเหมือนเป็นรูปร่างว้าไปนาย
ไอ้ที่มันเป็นคนวิ่งแล้วเป็นคนวิ่งที่มันเขียนว่าขั้นตอนเงาใช่ไหมขั้นตอนเงาใช่ไหม
ไหนได้ ไม่ใช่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 
มันเป็นว่ากระพริบใช่ไหมกระพริบ มันเป็น skill กระพริบใช่ไหม
ไม่ใช่กับ skill กับพิษมันคือ
เราจะมาแลกของถูกมาเป็นของแพง
โซโค โป ไฟบี
นี่คือ EP 2 EP ที่แล้ว
อะไรนะ
ยากจังวะ
แชมป์เขาแลกได้มูลค่าแค่
โซโค
18,000 บาท
โซโคโป
ผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่านั้น
โปบี
ผมเลยตัดสินใจลงสนามมาดูกันว่าผมจะโค่น
โซโคโซโคบี้ อะไร
อีบี
แชมป์ได้หรือเปล่าผมได้แลกมากกว่าคนอื่นในวันเดียว
มันเป็นรูปร่างคนยังไงวะเนี่ย
มันเป็นรูปร่างคนแบบเอานิ้วสี่นิ้วอะ
หรือเปล่าแต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง My Minute สั่งโซเอวาโค้ชนายและอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack ด้วย
เสร็จแล้วก็มีข้างหลังเขาก็มีไอ้เนี่ย ก็มีแบบข้างหลังก็จะมีเป็นสีแดงๆอ่ะ
เราจะแยกเป็น 3ทีมนะครับ ทีมแชมป์จากคราวที่แล้ว
แล้วก็มีสีดำๆอยู่
ยังไงอ่ะ
จะมาลงแชมป์เหรอ
เนี่ยก็หาดูดิ คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก
โอเคสำหรับใครที่ไม่ได้รู้นะ ประมาณปีครึ่ง2 ปีที่แล้วเราเคยแข่งมาแล้ว
ยังไงมันก็ต้องเป็นคลาสสิก
ทีมนี้ได้เท่าไหร่ในหนึ่งวัน
ไอ้ที่มันเป็นอ๋อไอ้ที่มันเป็นบ้องแดงๆแล้วก็เป็นสีเหลืองที่
เออ ใช่ใช่ใช่
ได้เท่าไหร่
เราเอา skill โล่มาฟอสทิว
วิ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็มีทีมจะมา
เฮ้
ติ้ว
ย
แก้มือ
ติ้วติ้ว
มึงหยุดเลย
แล้วก็มีทีมคิงเยอะอุ้ย
นี่
มันคือ skill อะไรวะตีบอลระยะไกลเหรอ
โอ้ต้องลงมาเล่นแล้วนะ
ที่อะไรไม่รู้ อาจจะเป็นตีบอลระยะไกลก็ได้
เอาฆ่าคนได้เฉยวัดเตะมองไม่เห็นเลย
ว่าอะไร
อยู่ดีฆ่าคนได้เฉยเลย
ใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไปแลกคนเดียวด้วย
ว่าต่อเยี่ย เพราะมึงเทพไง
บอกเลยไชน่ารู้จักไหมมันไม่ได้โอเค
ตีมั่วๆเมื่อกี้ น่าจะเราเน็ตเราน่าจะกากแต่ก่อนเน็ตเราจะกากเรากดตีก่อน
นายตายแล้ว
เรามาดูกัน
เนี่ยเราตายละนายตายยัง
ทีมจะเริ่มกับไม้สแน็คนะครับ
ยังไม่ตาย
โอเคมาดูมุมกล้องไอ้มาร์ค
สามารถไปทำอะไรก็ได้เอาไปแลกเป็นของขายเป็นเงิน
เป๊ะ นายใช้ skill นั้น skill นั้น 4,000 บาทเออจริงกว่า 4,000 บาทสโค โปโพบี้สโคโปโพบี้
แล้วทีมไหนที่มีมูลค่ามากที่สุด
เราใช้นั้นดีกว่านายจำได้ไหม
อีนั่นหมากดไปเลี้ยว
มูลค่ารวม
เต้นดีกว่า
อันที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามไป
กินแอล
กับคนที่คุณรู้จักส่วนตัว
เราจะตึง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 
ห้ามใช้โซเชียลมีเดียในการโพสต์
เต้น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 ไปเรื่อยไม่รู้เต้นที่สิ้นสุด
แก้ว
เราตั้งใจนะนาย ตั้งใจนะ ไอ้มาร์คจะตั้งใจแล้วนะมาร์ค
งั้นเดี๋ยวเราขอตั้งใจด้วยแล้วกัน อย่าพูด
โอเค กติกาชัดเจนแล้ว พร้อมไหม มา เราลุยบอกไปเลยครับผมไม่มีทางสู้พวกเขาพวกเขาเป็นคนไทยมีความรู้เรื่องร้านมือสองอะไรเยอะแยะสิ่งเดียวที่ผม
นายตายแล้วเหรอ
ชนะพวกเขาได้คือ
ใกล้เกิน
ผมจะใส่รูปตอนนี้พ่อบอย
นายตายแล้วเหรอ
เลยผมมีไม้
ตายแล้วไม่ใกล้เกิน
มีใครมีอะไรดีๆทักมาครับ โอเคโพสต์ใน story ก่อนโพสต์ใน story โพสต์ใน Facebook โพสต์ในทุกที่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ซื้อพริกซื้อพริกซื้อพริก
นาย นายเซอร์เทส
ไปดูก่อนว่ามันมีเซิร์ฟ test ไหม มันเราเห็นมันอัปเดตอ่ะ
เขาบอกว่า
เราเห็นมันกำลังอัปเดตด้วย
ใช่ตอนนี้เรามีไม้สแต็กที่ห่อถูกป่ะ เวลาเราไปแลกของอะ
งั้นวันนี้เป็นการเล่นเบสบอลที่ สุดยอดเล่นแบบไม่สนใจใครไม่มีคอนเทนต์ แต่หลังๆ เซิร์ฟเทสทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวทุก skill ก็คือมันรีวิวทุก skill เป็นเปรย์ รีวิวทุก skill แต่ ทุกคนรู้เรื่องแล้วใช่ไหมว่า มัน
ในเซิร์ฟ test ฉันนั้น มี infinity
Yes ตึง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 ทุกคนอาจจะเจอบ้างหรือไม่เจอบ้างนะคะท่านผู้ชมเซอร์เทเร เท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 
ถึงร้านเสื้อแล้วครับผมที่เขาทำเสื้อเอ้า มันหยุด
หยุดเลยตายแล้วครับที่แรก
ที่แรกก็ fail แล้ว
ที่แรกก็ fail แล้วครับไม่เป็นไรที่อื่นต่อ
มันมีร้านหนึ่งที่พี่คิดไว้
นายอยู่ปะเนี่ย
ไม่มันมีร้านหนึ่งที่คิดไว้เป็นร้าน
นาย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 
Nice AFK
นาย
อะไร
เล่นเกมที่เราต้องแลกของกับ
มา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  นาย
ไม่แน่ใจว่าร้านนี้สะดวกแลกไหมครับพี่
มา
เอ้ย นายเห็นไหมเซิร์ฟเทสเราอ่ะ อี พี่ซื้อเงินแป๊บหนึ่งนะไอ้น้อง ทำเป็นเก่งเลย ซื้ออันนี้ดีกว่าช่วง เนี่ย skill เนี่ย
รอบ
ซื้อไอ้10,000โอ้10,000โอ้ไม่มีตังเลย
รอบ
ไม่มีตังเลยอ่ะ
10 รอบ
เราไม่มีตังเลยอ่ะนาย
นายก็เติมตังค์ดิว่ามันใช้0 บาทนะเซิร์ฟเทสอ่ะ
<laughs>
เอาไปสองเลย อันนี้แลกได้ยังไงบ้างครับอันนี้แบบสักลูกหนึ่ง
ปลดล็อก599ซื้อไปเลยครับ เนาะ โอ้
โอ้ยกูได้เชียว legendary
ซื้อทุกอย่างเลย
ไอ้ secret กูลืมไปกูมี secret นี่หว่ากูมีดาบ secret นี่หว่า
หนึ่งลูกนะครับเกือบ2
ลืมไปเลย
กิโลนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นายตอนนี้คือเราใช้ดาบ secret อยู่เว้ย
โอ้พี่เอ็ม ของชิ้นเบลเลอร์ ไป เอาไปห่อเดียว
นี่อะไร
พี่เอ็มนะอันนี้ต้องพี่เอ็มจริงๆมากเขาแบบว่าพี่เอ็มแบบเสียไง
เอาไปเป็นน้ำแม่เอาเป็นสตรอมเบย์เอาเป็นส
รอ
ปอนเดสตอมเด
ไอ้ ยาฮ่าฮ่า
ถุงเดียวครับ
นายเราส่งของขวัญไปให้นายด้วยอ่ะ
อยากหยิบอะไรหยิบเลยอ่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวเราเลือกดีกว่าว่าเราจะเอาอะไร
ในอีเวนต์1 คูณ 1 คูณ 1 คูณ 1
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวช่วยกันเลือกทุกคน
ซื้อ 10อันเลยนะ
เดี๋ยว อ๋อ
หมุน10อันเลยแล้วกัน
แต่ร้านข้างๆเขาเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเผื่อเราแลกได้ทีวีนะ
ของขวัญ
แลกทีวีได้ไหมครับ
10 รอบ
แลกทีวีได้ไหม
รอบนั่น ไอ้
พี่ร้านเดียวกัน
โอ้โห
เอ้าไม่ได้บอกว่าแลกร้านเดียวกันได้มันของคนละอย่าง
ไม่ได้
คนอะเขาไม่ได้ห้ามแต่มึงมีความเกรงใจเขาบ้างไหม
ไม่ได้ skill
ได้แต่ซึนายเราได้แต่นั้นอะ
โอเคโอเคโอเค
บางทีเราอาจจะคิดเพราะว่าเราได้ skill ก็ได้
ลองดูไม่เสีย
กี่ปีมันจะสุ่มเสร็จวะเนี่ย ได้แต่เกลือเลย
เรามีเป้าไหมว่าเราต้องเอา
ได้แต่เกลือนาย
เอาไปแลก
เกลือ เกลือไม่เกลือก็ของแต่ซ้ำๆอ่ะ
เกลือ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 
เกาะเกลือ บ้านเกลือทะเลเกลือ
เฮ้ยนายเดี๋ยวเราได้ความโกรธของ Darkness มาเว้ย ดาบนัก Darkness ดาบนัก Darkness
ก็ไม่เสียหลายอย่างน้อยขอไปก่อนขอไปก่อนมันมีร้านมือถือ
ดาบ Darkness ดาบ Darkness
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ของที่เราจะเอาไป
นายอยู่ปะเนี่ย
ดู
แลกละอันแรกคือรองเท้า
ซื้อ500อันนี้เลย
โอเคนะใช้ได้อยู่ว่า
โอ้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 
อันนี้โอเคนะ เรากำลังเลือกสิ่งที่จะไปต่อได้ง่ายที่สุดคิดเหมือนกันไหมว่ารองเท้ารองเท้า
กูได้แล้วของ
มิสติคเข้า
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาเลือกเป็นรองเท้าแล้วกันผมว่ามันไปต่อได้ง่ายด้วยเดี๋ยวไปคุยเขา
อีเกลือ เกลือเกลือ
โอเคผมเลือกมาแล้ว
เกลือเกลื
ใจเป็น
เรือชีพ
ของหายากครับ เป็น
ชีพฮอกแมน
ได้ไหมครับพี่ได้ครับได้ครับ
ได้ตามตะกร้าได้ไหมครับ
เชียร์
อันนี้ผมบอกว่าหาซื้อยากเพราะว่า ตอนนี้ผมผลิตไม่ทันครับของขาดตลาดอันนี้เป็นขนมที่พวกผมผลิตกันเอง
ครับ
ได้ครับขอบคุณมาก
ว่าไงนะ
You can see birthday and being good birthday
โอ้ยยังไม่ได้ไปเฮ้ย skill ใหม่
คือคิวอะไรอะเพื่อน
ไอ้ skill นั่นน่ะไอ้ skill แฮกเกอร์อะ
จริงเหรอ
กูได้แล้ว
ใหม่ Eversense แม่
ตัวใหม่คืออะไรวะ
ไขมันเวอร์
บอลดี้บอลดี้เรา
โอ้โหอยู่ วงเวียนอ่อนนุช
วงแหวน
อะไรวะเนี่ยเราว้ามาไหนเนี่ย
วงแหวนอ่อนนุช
สด
เรียบด่วนมอเตอร์เวย์ได้มาหาเลยนะโอเค
สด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 
นี่
สดเลยสดสดเลยของสด
ทองลูกนึงพี่ขอแลกทองให้ อันนี้ชนะเลยนะแลกได้อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ระดับมาให้แม่ง ครบไปเลยจ้า
ผมพูดเล่นครับพี่ ขอโทษครับ
คือตอนเนี้ยเหมือนมิจฉาชีพกันมากครับ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
เราเทรดของเรามีของมาแลกกันจริง มิจฉาชีพอะไรจะน่าหลอกขนาดนี้
ก่อนเนี่ยเราต้องพยายาม
ใช่เราต้องมา
คือทำทุกวิถีทางหน้าตอนเนี้ยด้านมาก คือทำเข้ามาดีปีเนี้ย
ใช่ทรงก็ได้
ส่งก็ได้อะ
จะไม่ยอมแพ้ที่แล้วแพ้ อันนี้ทำเนี่ยกัดตีนไม่ยอมนะไอ้เชี่ย
คืออันนี้มันขนมไม่แน่ใจ
ลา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 
ไม่ใช่แล้วที่เราแลกเป็นเงินได้ครับ
กินสเปซสเป ร้านค้า ซื้อซื้อ ซื้อซื้อซื้อ
โอเค ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
สงสัยข้ามระดับหมดแล้วก็เลยซื้อไม่ได้
มีเงินเป็นล้านเลย ซื้อมาเราซื้อมาเยอะเกิน
ยังไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่มันต้องค่อยๆจาก2ห่อ70 บาทกลายเป็นมูลค่า
นายจริงๆมันไม่ควรถึงล้านนะมันควรถึง10 ล้านมากกว่า
เราจะเอานี้ไปแลก
อย่างนายอ่ะควรถึง10 ล้าน
ขอบใจ แล้วคอยบอกเลย ไอ้พวกเนี้ยมีแต่คน AFK จริงไหม
หอกน้ำแข็ง นี่มาก
ตอนนี้เราอยู่แถวหลังราม ทำไมมันเงียบจังวะเพียว
เวลานี้น่าจะเพิ่งเปิดร้านกัน มันมีเสื้อผ้า
ได้ของน้ำแข็
มีเครื่องสำอาง
ง
มีของเล่น
ดาบน้ำแข็งด้วยอีกแล้วเหรอ
แล้วผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ จะเอาไปแลกต่อได้ง่ายไปงั้นหาเกงช้างก่อน เดี๋ยว
พี่สุดหล่อครับพอดีผมถ่ายคอนเทนต์แลกของครับอยากขอแลกกางเกงช้างกับพี่หน่อยได้ไหม อยาก
ว้าว
พี่เอาอันไหนเลือกได้เลยครับประมาณนี้หลัก
ว้าว ว้าว
ขนม
ขนม
ทำเล่นแบบพี่เลือกไมค์สแน็คเลยทุกคน
อันนี้คือขนมไมสแน็คครับของไมเออร่อยมากครับ
250 สปิน
ครับขอบมากพี่ครับขอบมากครับ โอเคทุกคนก็ใครที่อยากจะมาซื้อเสื้อผ้าอยู่โซนรามสองก็ล็อก45นะตลาดน้ำมันทุกคน
250
ใหญ่เลยใหญ่
10 สปิน
เราจะได้แลกของ
250สปิน250สปินรัวเลย
อันนี้ได้ไหมบอลอันนี้เลยก็ได้
อยากได้ดาบเอาดาบมา
ขอบคุณมากครับ
ดาบสีเขียว
ขอบคุณมากครับพี่สุดหล่อครับ
โอ้โหสองนิ้ว
เฮ้ย
นาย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 
พี่เขาด้วยนะ หมู่พี่เขาด้วยทุกคน
นายตอนนี้คือเรากด10สปินไปเรื่อยๆเสร็จแล้วอ่ะมันก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นคือมันเกิดไอ้นี่1สปิน10สปิน50สปิน250สปินเยี่ยม
แต่ปัญหาคือมันจะตีมูลค่า ไม่ได้เลยครับ
ยังไม่หมดอีก
แมวมันก็เป็นเพื่อนชีวิต10 ปีได้
ไอ้1คูณ1 1 1 1 1 1 1 1 1
มันก็ไม่มีมูลค่ามันตีไม่ได้เพราะฉะนั้นแลกไม่ได้ครับ ตอนนี้คือเรากำลังนั่งกินข้าว
ได้เป็นอะไรเนี่ย
เห็นในโพสต์ก็เลยมาในเม้นต์เลยในเม้นต์ได้เลยเนี่ย แต่เม้นต์ยังไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยมีคนเอาแมวมาแลกเลย
เออมา
จะไปตัดหน้าเขาเราตัดหน้าเลยเราตัดหน้าเลย
ตัดไปแล้วหนึ่งคนเนี่ยมาแลกกับทีมผมแพ้ไหมครับ
เฮ้ย
550 บาทอันนี้คือทองจริงๆครับ ขายได้ มีครับเรากำลังจะเททองกับ ทุเรียน ใช่ เอาหมอนทองมาแลกทอง
เอาอะไร นั่นเองน้อยเมื่อกี้นี่ก่อน เฮ้ยอีกนิดเดียวเนี่ย
นี่ใครอยู่แถวรามสองนะครับมาที่นี่
เอาก็จะทำได้
ไส้หลีเองนะครับผมแต่อย่าเอาทุเรียนเข้ามา
สี่ มาไปวัน
มาซื้อ
ไม่หมดจะได้
ครับที่นี่ครับราคา
แค่นิดเดียวนะ
อยู่แล้วขอบคุณมาก
คำเดียว
ขอบคุณมากครับผมเรียบร้อยครับได้แล้วครับผมไหน
นี่ให้ดูชื่นใจดิโอ้ย
เดี๋ยวต่อไปเราไปสะพานเหล็กกันเลยไป
โอ้โห ช่วงนี้เรื่องลาบูบูดังนะอันนี้ไม่ใช่ลาบูบูแต่มันเป็นคอมพอมาร์คเขาบอกว่าผมตอบไปแล้วสนใจแรกและรู้ไหมเขาตอบว่าอะไรของหายากแบบนี้ต้องแลกกับ iPhone 15 ผมไม่มี iPhone 15 ครับแต่ผมมีสายชาร์จ iPhone 15 ได้ไหมประมาณ90 บาท ทุเรียน
เออเอาทุเรียนไหม
เอาทุเรียนได้
ตอนนี้ผมโคตรแขนเนสเลยที่ผมไปเม้นตัดหน้าเนสอะ
เนสแม่งลงไปโต๊ะแล้วเนสแม่งต่อเองเลย นี่ดูดูดู
เนสเม้นด้วยเนี่ยไม่ต้องให้บอลไปแลก
นี่ไม่ต้องให้บอลไปแลกบอลไปแลกโอ้โห
แต่ตอนเนี้ยเราเจอร้านทุเรียน
ใช่
อะไรทุเรียน
พี่สาวสวัสดีครับ ผมมีอันนี้หนึ่งห่อครับ
This ability
ขอแลกกับสักลูกหนึ่งนะครับลูกเล็กก็ได้ครับ
ได้เลยเนี่ย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมปอกเองครับ
เดี๋ยวเราจะโปรโมทให้พี่เขานิดนึงนะเพราะว่าอันนี้ของมันมูลค่ามันค่อนข้างต่างนะทุกคนร้านอยู่ตรงไหนนะพี่
ตรงนี้เฉลิมพระเกียรติ 28 ค่ะสวนมหาไทย 2
โอเคทุกคนต่อไปต่อเลยเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ทุเรียนลูกน้อย โอเคอยู่พี่เบียว
ได้
อะไร
จะบอก เราอัปเกรดไอ้เจ้า skill ไอ้นั่นได้แล้ว skill effect อัปเกรดเลเวล2
มาเลยแหละทีเนี้ย เอาสูงแค่ไหน เคยเห็นแล้วว่าเวลาเขาตัดต้นเวลาเขาตัดทุเรียนเนี่ย ลองอ่ะ
ก็ทายผมคนเดียวเลย
ถ้าเสียเราไม่แลกต่อไม่ได้ก่อนพี่ก็ไม่ต้องโยนสิพร้อมแล้วหนึ่งสอง อย่าเสียเราเสีย
ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ไปเราไปต่อ โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
เที่ยวบินฟีนิกซ์ขอดูก่อน
เราเน้น
นายเดี๋ยวเราขอดูเที่ยวบินฟีนิกซ์ นาย
ทั้งอาร์ตทอยทั้งของเล่นทั้งรถบังคับอะไรก็แล้วแต่
นายเดี๋ยวเราขอดูเที่ยวบินฟีนิกซ์
ที่สุดของของเล่นไม่ใช่ความชอบส่วนตัวหรอความชอบส่วนตัวล้วนๆครับ นี่แหละมันคือสิ่งสำคัญ
ตอนนี้เราขับไปเรื่อยๆและเจอตลาด เดี๋ยวยังไม่รู้ข้างในมีอะไร เราไปเช็คให้หมดจะดูว่ามีอะไรบ้างใครอยากแลกมูลค่า 290 แลกเป็นอะไรก็ได้ที่มีมูลค่ามากกว่าบ้างไม่เป็น pet shop อาจจะซื้อเป็นอาหารแมวเพื่อไปเลี้ยงน้องไข่น้องที่บ้านหรือซื้ออาหารลิงให้น้องเอลเลอร์ของเอวาคิดถึงนะ เดี๋ยวเราลองดู ปกติอ่ะเรามีกล้องที่ถ่ายแต่ขออนุญาตถามนิดนึงก็คือตอนนี้ผมมีสายชาร์จ iPhone ที่มูลค่า 290 บาท ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรในร้านที่เราพอจะแลกเป็นชิ้นไหมครับ ได้หมดอะไรก็ได้เลยครับ แล้วแต่ที่ครับ
ตัวนี้เป็นอวกาศนะคะ
โอ้โห
ได้ตัวนี้ถือว่าเขาจะได้เอาไปใช้
โอ้โหของมาจริงๆผมมีแมว
สแกนเมอร์
ผมก็มีแมวสฟิงซ์แล้วก็ผมมีแมวที่ออฟฟิศด้วยมี
เฮ้
เที่ยวบินปีนึง โหลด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 
โอ้โห ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากจริงๆเลยมูลค่านะ 499 นี่ใส่ชาร์จไอโฟนมาเป็นกระเป๋าแมวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ซื้อไปข้างหน้าใครอยากมาซื้อได้เลยครับ ขอบคุณครับ นี่นี่เป็นป้ายนะนี่นี่ 500 บาทแล้วครับป้าเราไปต่อ ตอนนี้เราได้ทุเรียนใช่ไหมพี่ ผมมีความคิดที่เราไปร้านทุเรียนอีกร้านหนึ่ง เราไปแลกทุเรียนที่ใหญ่ โอเคดีไหมดี ตอนนี้เรามาถึง สวัสดีครับ ผมเอาทุเรียนแลกทุเรียนแลก
ทุเรียนมาแลก
ผมจะไปแลกต่อครับ
จะไปแลกต่อเอาใหญ่กว่านี้เยอะไหมเนี่ย
เอาเท่าที่ได้
เอา
แลกได้ไหมฮะ
เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมเลยขอแลกใช่ไหม
ครับไม่ได้
ง่ายให้แลกนะถ้าบอกค่ะหนูไม่มีตังค์ซื้อไง จ้า
ให้ลูกไหนครับ
เอาลูกไหนก็ได้หนูเลือก
พี่เดียวพี่ต้องเลือกผมพี่ครับครับ
อยู่
แล้วอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อะไรนะ
คลิปอยู่ปะเนี่ย
อย่าลืมมา
อะไรคือคลิปอยู่ อัดอยู่นะ
อ๋อดี แต่ว่านั่นอัดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ยังไม่ถึง ทุกคนอยู่ดีก็เจอเซิร์ฟ test อะเล่นแบบเงียบๆเลยเนาะ
เซิร์ฟ test
ทุกคนเมื่อกี้ไม่ต้องแปลกใจนะแมวมันตีกันอะโอะไรพูดกันตะโกนเสียงดังเลย
เดี๋ยวเราต้องไปแลกต่อ
โทษที
รถมันติดมากเราวนอยู่รอบเมกา
โคตรนานเลย
เมกาพลาซ่า
อยู่ดีโคตรเบื่อ
เราย้ายไปที่อื่นเลยดีกว่า
งั้นขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ต้องลงสองคลิปเร็วสิ
ตอนนี้ได้โปรมาแค่
วันนี้ต้องลงสองคลิปแล้วนะ ลาก่อนนะ ของดีมีอยู่จริงนะคะท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะ